รอบนี้ได้ด่าน
Launch an attack.
ด่านเรือ
Assist Allied forces in guarding the objective.
จะเกิดไหน คือด่านนี้เนี่ย ตอนหยิบมาเนี่ยลืมว่าเขาเสกฮอได้ตอนต้นเกมเนี่ย ยิงฮอไม่ได้ก็ไปยิงคนแทนเลยดีกว่าอย่างนี้
The enemy is attacking objective Alpha.
ตรงนี้เยอะจัด หัวเยอะ หัวเยอะ ตรงนี้หัวเยอะ นี่ไง หัวเหมือนกัน หัวเรานี่แหละ <laughs> เกิดอยู่ด้านซ้าย ตรงข้ามเขาเสกรถถังมานะ ไม่รู้เป็นอะไรเวลาเล่นชอบวิ่งใส่รถถัง แล้วระเบิดไปแปะ เป็นโรคอะไรไม่รู้ เห็นรถถังแล้วชอบวิ่งใส่ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไปให้เขายิงตายนั่นแหละ บอกเลยว่าตานี้ตึงมาก เพราะช่วงแรกๆอะเสียเร็วเร็ว ยอมรับเลยว่าตอนโดนเขายึดอะ ยังไม่รู้เลยว่าโดนยึด วิ่งยิงอย่างเดียว ลืมดูฐาน เพิ่งมารู้ตอนที่เขานับเลขอะ เนี่ย ยังไปยืนยิงเขาอยู่เลย นับเลขก็ถึงรู้ เอามาเกิดใหม่ที่รถเพื่อนนะครับ
Objective Bravo 1. All units, defend the key objective.
ตรงนี้นี่คือเน็ตปิง ปิงแล้ววาร์ปจนต้องออกไปแก้เน็ตอะ เน็ตระเบิดไปที วาร์ปได้เลย
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
ยิงหาเขาไม่เจอ แล้วโดนขึ้นมาสอย ช่วงฐานแรกๆอ่ะ สองฐานแรกเสียโคตรเร็ว เร็วมาก เพราะว่าตาในช่วงแรกเล่นพลาดเยอะเยอะสุดๆยิงเช็คหมอก เกลียดตัวโล่จริงๆมันตายยาก วิ่งสวน อันนี้คือโดนยึดไปแล้ว2ต้องมาเกิดด้านบนนะ เร็วจัดๆอ่ะเขายังไม่เสียสักตัวเขายังแทบจะไม่เสียสักตัวเลย มาฐาน4กับฐาน5แล้วเขาแทบไม่เสียเลยนะ คนก็ยังครบอยู่เลย แล้วก็ดักสปอนไป เขาเข้ามาไม่ได้ฝั่งนี้ ประกัน C2 ได้นะแต่ C1 ระเบิดHR 25ซะด้วย ตอนนี้กระสุนหมด กระสุนหมด ไอ้ชิบหาย ต้องวิ่งกลับไปรี ยิงเช็คเข้ามาเอ้ย อันนี้เราเห็นเขาแล้ว ชอบมายืนยิงกันเนี่ย ไอ้จุดที่ยืนยิงตรงนี้มันก็แก้ได้นะมันใช้ระเบิดไฟแก้ได้ แม่ก็ใช้ธนูธนูลูน่า เคยโดนมาแล้ว นี่คือโดนด้วย โดนอะไรก็ไม่รู้ เหมือนไม่โดนคนเลยเมื่อกี้ แต่มันโดนเหล็กแล้วอย่าง
Enemy has taken objective Charlie 2.
ที่บอกนะ เข็มฉีดยาโคตรมีประโยชน์ พอหมอมันไม่มารักษาให้เราหรอก เขาชุบเราอย่างเดียว แล้วเก็บได้ด้วยไง
Enemy has taken objective Charlie 2.
เขาไม่เห็นระเบิดหรืออะไร จังหวะนี้ C2 ก็แตกไปแล้วนะครับผม โคตรเร็วเลยเขายังเสียมาถึงไม่ถึง 20% เองมั้ง
Attention! Objective Charlie 2 is now under enemy control.
พยายามกัน C1 เอาไว้ นี่คือวิ่งกลับไปรีมา2รอบแล้ว ยิงดักไว้ก่อน โดนไม่โดนอีกเรื่อง
Enemy has taken objective Charlie 1.
เนี่ยเข้า มาแล้ว นี่คือไม่รู้เป็นไรจะออกมาปาระเบิด แล้วกดไม่โดนปุ่มนี่ต้องย้ายปุ่มละทีหลัง <coughs> ตอนนี้ไม่มีเวลาย้าย C1 จะโดนยึดเนี่ย เขาวิ่งเข้าไปหารถถังเขา ยังไงล่ะ วิ่งเข้าไปหากระสุนน่ะ อันนี้เรายึด C2 กลับมาได้นะ
Charlie 2, press on.
แต่เขามีรถถัง เขาได้เปรียบเราอยู่
Objective Charlie 1 was captured by enemy forces.
ปาโดนแค่อันเดียวแล้วก็โดนรถถังเขาเหยียบนั่นไง
Must remain vigilant.
กลายเป็นผมเจ็บเท้าเลยเฮ้ย นี่คือจะวิ่งตามไปแปะระเบิดแต่วิ่งไม่ทัน หรือทันวะเออทันด้วย มาแปะได้ลูกเดียว
Enemy troops are attacking objective Charlie 2.
เนี่ย มันกดไม่โดน ยิงเสยไปก่อนโดนไม่โดนค่อยว่ากัน ปืนเสียงนี่เราไม่เสียดายอยู่แล้วใช้ไปเถอะ
Allied forces are
อันนี้นี่เก็บเยอะ
Charlie 1.
เขาพยายามจะบุกเข้ามา มีการปาไฟมาด้วย เกือบตายตรงนี้ดีมีเข็มหมอ ความบรรลัยมันเริ่มอยู่ตรงนี้แหละ ก็ตรงที่เขามีรถถังสองคันเนี่ยแหละ ที่จะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย มีคันเดียวก็สู้ไม่ได้แล้ว
Be advised.
มันจอดยิงฟรีเลย เออ นั่นไง Help me.
Help me!
และเพื่อนไม่อยู่
Need aid!
แล้วไม่มีหมอ จังหวะนี้เออ กูตายก็ได้วะ เนี่ยเทคนิค วิ่งเข้าไปแปะระเบิด แล้วโดนเขายิง นั่นแหละ วิธีกู โอ้โห ถึงฐานสุดท้ายตอนเขามีอยู่ 260 กว่าตัว เยอะเลย เยอะจัด นี่คือจะหยิบลูกโม่ ลูกโม่สไนมาใช้ คลิปที่แล้วยังไม่เข็ด ยิงหมดแม็กว่าวทุกดอก โห โดนก็มั่นใจเลย ไม่ต้องกระโดดหนี มันตาย ส่งมาสองลำ พอแล้ว เข็มโคตรมีประโยชน์
Calm down. You're fine.
อันนี้ชุบเพื่อนก่อน โอเค อันนี้นี่ ก็ไม่เข้าใจว่าไปยิงเขาทำไม เกินระยะไปไกลเลย มันเปลืองกระสุนเล่นๆนะเนี่ย ยิงเช็คศพ อันนี้คือเพื่อนเขาทำอะไรอะ เขาถือกล่องแล้ว แล้วมองบน เออ เผื่อมีใครถามว่า มีใครสงสัยว่าคลิปนี้ทำไมเอา AK-12 มา ก็เห็นคนอื่นเขาเล่นกันเยอะ ปกติเล่นแต่ AKM พอหยิบ AK-12 มา เอ้ย มันก็ตึงเหมือนกันนี่หว่า ก็เลยเอามาเล่นไปเลย มุมอร่อยยิงฟรี แล้วก็โดนเขายิง เออ นี่จะวิ่งเข้าไปยิงเขา แล้วก็หัวแตก โดนคิวเร็วไปอย่างเงี้ย เอ้ยสรุปแล้วเพื่อนเขาเป็นอะไรเนี่ย เน็ตหลุดหรืออะไร แต่เขา AFK เห็นเขายืนอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว อันนี้ต้องกระโดดหนี กระโดดหนีระเบิดมันนี่แหละ เยอะเหลือเกิน นี่มุมยิงฟรี ยิงกดเข้าไป โดนไม่โดนค่อยว่ากัน ยิงตอนนี้ก็กระสุนหมดอะ ยิงจนกระสุนหมดอะ และแน่นอนฝีมือการใช้ลูกโม่ ใช้ยังไงให้โดนคนด่า จริงๆจุดเติมกระสุนมันก็อยู่ใกล้ๆนะ ไม่ต้องวิ่งมาไกลขนาดนี้ก็ได้ แต่มองไม่เห็นไง มันอยู่ด้านล่างอะใน นั่นแหละ เพื่อนเขาก็ยังคง AFK อยู่ ปล่อยเขาไป เขาอาจจะโดนแม่เรียกไปกรอกน้ำ นี่ก็เห็นว่าฐานมีคนอยู่เลยวิ่งเข้ามา ตายหมดแล้ว กดยิงค้างไปเลย ตอนนี้ช่วงหลังๆอะตึงจัด เจอรถถังเขาสิ่งที่เราทำคือวิ่งเข้าไปแปะแล้วก็ตาย นี่แหละหน้าที่เรา เพื่อนยิงนั่นแหละ อันนี้คือเขาไม่เห็นเราหรืออะไร เนี่ยเขาไม่เห็นเราอ่ะ ยืนอยู่ข้างๆ อันนี้คือเช็ค นิสัยคนเรา ไม่ใช่อย่างอื่น เก็บไว้เรียก missile อย่างเดียวแต่ตอนนี้เขาเรียกแล้วเราวิ่งก่อน ไม่รู้เขาเรียกหรือเราเรียกแหละแต่วิ่งก่อน อันนี้คือวิ่งมา แล้วโดนเขายิงอย่างน้อยก็เก็บได้หนึ่งแล้ว
Strategic beacon ready to deploy. Secure our last sector, whatever it takes.
โอ้ชอบไปยืนสูง ยิง missile ใส่ใคร โอ้โหระเบิดยัดหน้าเลย ลงมาฮิวก่อน เขาเรียกระเบิดตรงข้ามแล้วใช่ไหม เก็บไป3ช็อตเดียว
Half of the enemy troops remain. Keep defending and hold them off.
นี่ไงมาแล้ว เจอพลังของ ชินระเทนเซ
Requesting missile strike on coordinates.
พอกดใช้คุณนึกสภาพตัวเองกลายเป็นเพนเลย
Over.
Guided missiles launched.
ไงรอดูผลงาน รอดูผลงานตัวเอง นานๆทีจะได้ใช้ตูม หายเบิร์ดบอกเลย เขาเพิ่งเสกรถมานะเมื่อกี้ รถโดดบินมาแล้ว อันนี้ก็ไม่ทราบว่ายิงอะไร โอ้โหไม่โดนสักเม็ดเลย น่าเกลียดจัด จะวิ่งหากล่องกระสุน ลืมไปด้านล่างก็มีรอบนี้นึกออกแล้ว ดีไม่วิ่งกันไปฐานอีกรอบ อย่างไกลอ่ะฐานอ่ะ นี่ หนึ่งในช็อตยิงฟรี ช็อตยิงฟรี
The situation is critical.
นี่คือเขายิงไม่โดนเหรอได้ยังไง
Stand your ground, defend at all costs.
ยืนอยู่ใกล้มาก โดนหลอยข้างไป
Roger that. Artillery barrage incoming.
โอ้โห
The enemy is severely depleted.
ทีหนึ่ง นี่เขา
Continue to attack and secure this sector.
ไม่ได้อยู่ในฐานเรา มันเลยไม่ขึ้น ดีเทคขึ้น
Strategic beacon ready to deploy.
บอกแล้วตานี้เล่นตึงมาก เพราะทีมเขาเหลือเยอะ
Copy. Vehicle drop to target location.
เยอะสุดๆ
The situation is critical. Stand your ground, defend at all costs.
ตอนแรกว่าจะวางจุดเกิดนั่นแหละ
Requesting beacon at these coordinates.
แต่เอ๊ะเห็นอะไรแดงๆด้านล่าง งั้นโดดลงไปยิงก่อนแล้วกัน
Enemy neutralized!
เห็นคิวแล้วเหินเลย จะวางจุดเกิดไว้สักที่หนึ่ง ไม่รู้วางตรงไหนแหละ วาง ไว้สักที่หนึ่ง
Requesting beacon here. Over.
แปะเอาไว้ ยิงไปส่งๆ
Target off balance.
แล้วโดนด้วยไง ยิงไปส่งๆแล้วโดนด้วยไง มาครับผมช็อตยิงฟรี ช็อตนี้กินอิ่มเลย ช็อตนี้กินอิ่มมาก นี่ เดี๋ยวลองถอยกัน วิ่งไล่ยิงอยู่ตัวเดียวแหละ ย่องย่องมายิง
Hang in there!
ลุกขึ้นมาเพื่อน ลุกขึ้นมาก็เลยแค่20ตัวแล้ว
Roger that. Artillery barrage incoming.
ยิงเข้าไป แล้วเก็บได้ด้วยไงตรงนี้ จะเก็บได้อยู่นะแต่รถเข้ามาบัง เสกรถมา2คันเลย จะวิ่งเข้าไประเบิดรถเขา ระเบิดมิสไซล์ไป ตอนนี้ฐานเราพังแล้วนะ ฐานขึ้นสีขาวไปแล้ว ฐานพังไปแล้ว จำกัดเวลาเล่น2 นาที ตอนนี้เรา ต้องกันนะครับผม 2 นาที20 วิ อย่าให้เขายึด ถ้าเรากันไหวเราก็จะชนะเลย ดูว่าจะกันไหวหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไม่ใช่อะไรวิ่งงงทิศทางอยู่ ไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้ เจอไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ และยิ่งไม่บ่อยด้วยถ้าตอนที่เขาระเบิดฐานเราเนี่ย คือด่านนี้ตอนเราระเบิด2 รอบแล้วฐานเราจะจมไปอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็ยิงจุดเกิดไปก่อน แล้วโดนลอยข้างอีกแล้ว เนี่ย มันปิดทางขึ้นไปเลย แต่จังหวะนี้ไม่รู้ด้วยไงว่าตรงไหนทางขึ้นทางที่เขาบุกมาแหละทางขึ้น รู้แค่นี้ ถ้ามันลงมาได้เราต้องขึ้นไปได้ แล้วก็วิ่งตามเพื่อนไป นี่ไง อีกแค่20 วิ เราเพิ่งรู้ว่าทางลงมันเป็นหลุมอย่างนี้เลย หลุมโคตรใหญ่ แล้วหันไปดูด้านล่างนี่เยอะแบบ เยอะเลย ดูดิ แต่ไม่ทันแล้วเราชนะเรียบร้อย
Enemy strike online.
บอกเลยว่าตานี้มันมาก
Position holds
เราเหลือ260กว่าตัว
Accomplished.
สถานสุดท้ายด้วย ชนะได้ยังไงก็ไม่รู้ ผมเล่นมาครึ่งชั่วโมง ยิงไป 96 ตัว โอ้ my god เอาล่ะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ